เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ 2.4 เทอร์โบดีเซลตัวนี้ให้แรงม้าแรงบิดที่ดีนะครับแล้วก็ให้แรงบิดในรอบต่ำที่ดีมาก ถ้าอยากจะแนะนำผมอยากแนะนำให้ใช้โหมด Eco เพราะว่าการออกตัวมันจะ smooth มากขึ้น และเกียร์การทำงานของเกียร์ที่เป็นเกียร์ 9 speed เนี่ยทำให้ รอยต่อของความเร็วในแต่ละช่วงความเร็วเนี่ยมัน smooth มากขึ้น
อัตราเร่งในช่วงออกตัวเนี่ยถือว่าดีมาก แน่นอนพอออกตัวได้ดี อัตราเร่งในเรื่องของการเร่งแซงแรงต่างเนี่ยรอบเครื่องไม่ได้กวาดขึ้นสูงมาก แต่มันทำให้ตัวรถเนี่ยมีพละกำลังเนี่ยในการพุชไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็รวดเร็ว
เป็น power train ที่เหมาะกับรถยนต์สไตล์นี้มาก ๆ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยชอบการลุยแล้วก็สามารถใช้ใน daily use ได้นะครับ
ประทับใจในเรื่องของ torque ที่บอกว่ามาตั้งแต่รอบต้น แค่1,000รอบก็ประมาณ 250 นิวตันนี่ก็สัมผัสได้ แค่แตะคันเร่งนิดนึงก็พุ่งแล้ว
อัตราเร่งนะครับ แล้วก็การตอบสนองในเรื่องของอัตราที่เราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยนะครับ smooth ช่วงล่างเนี่ยมีความหนึบมากกว่าตัวเบนซินนะครับ ดีเซลเนี่ยทำได้ดีเลย
ก่อนจะมาขับคันนี้ครับจินตนาการว่าเครื่องดีเซลเนี่ยมันต้องแบบโหยสั่นสะเทือนเสียงดังอัตราเร่งเนี้ยพอมาอยู่ในรถคันนี้ลืมเครื่องยนต์ดีเซลที่เคยรู้จัก
มันเรียบและนิ่มกว่ารถ PPV ในตลาดรุ่นอื่นๆทั้งหมด อันนี้ผมกล้ารับประกัน เสียงการทำงานของเครื่องอย่างที่บอกครับว่ามันเรียบและเงียบจริงๆ
ในส่วนของเครื่องยนต์รู้สึกว่าเหมือนขับตัวเบนซินอยู่เลย
เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณอยากขับเข้าเมืองก็เหมาะขับออกไปต่างจังหวัดก็เหมาะเพราะเขาก็มีระบบขับ 4 ด้วย ตัวรถช่วยคนขับได้เยอะมากครับ